เป็นการถ่ายทำนะครับ ถ่ายทำลิงกำลังจะกินไก่นะครับ ลิงจะกินไก่นะครับ
จับเลยเหรอ
เป้าหมายอยู่นี่ครับ บ้าลิงพลาดครับลิงพลาด มาดูสีหน้าของสัตว์โลกลิงครับ ลิงพลาดครับ จับไก่ไม่ถูก ลิงเนี่ยสงสัยว่ากูจะทำยังไงต่อ ดูนะครับ
จับเตรียม
ดูดูเขานะครับ
จับดี
ดูเป้าหมายกันครับ target target นั่นแหละมันหนีไปแล้วครับ ไง
ไล่เอาไม้ไล่ดิ
เอาไงต่อครับคุณหนอง ลองนะวะ
ชิคเก้นโล
รู้สึกว่าคืนนี้จะไม่ได้นอนนะครับ
เอาเดี๋ยวเคลียร์
ยังไงครับ คุณหนอง
เคลียร์
หนองทำไงครับ
เอาไม้เคลียร์เอาไม้เคลียร์
เคลียร์แล้วครับ
เอาไม้เคลียร์ตรงนู้น เคลียร์ต้นมันมาตรงนี้
มา มาดูอาวุธนะครับ ของคุณหนองที่ให้มา คือไม้ไผ่โง่ๆนี่เอง เพื่อ มาดูนะครับ ไม้ไผ่นี้เพื่ออะไร นั่นน่ะคุณอ่องครับ คุณลิงครับ ส่องไปสิครับ นั่นน่ะ <laughs> สั่งแม่ครับ นอนดีกว่า
ไอ้เยี่ยมก็ติดบัวอย่างนี้
เอ้ยเดี๋ยวมันก็ลงได้ มันไม่โง่เหรอ?